ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การใช้ Library Python ในการวาดรูปกันอีกครั้ง โดยครั้งนี้นะครับเราจะมาเน้นการวาดรูปโดยใช้คำสั่ง loop มาประกอบการวาดรูปเพื่อให้วาดรูปได้สลับซับซ้อนขึ้น วาดรูปเนี่ยเราสามารถวาดรูปทีละเส้นด้วยมือก็ได้ หรือเราจะสามารถเอา loop มาช่วยทำให้วาดรูปได้สวยขึ้นก็ได้นะครับ ครับก็ก่อนที่เราจะมาเขียนโปรแกรมขอทบทวนคำสั่งที่เราจะใช้ในเนื้อหาหัวข้อนี้ก่อนนะครับคำสั่งที่เราจะใช้นะครับเป็นคำสั่งวน loop โดยคำสั่ง loop ที่เราใช้เนี่ยเราใช้คำสั่ง for เป็นคำสั่ง loop อย่างง่ายคู่กับคำสั่ง range คำสั่ง range เป็นคำสั่งที่บอกว่าเราจะทำทั้งหมดกี่ครั้งจริงๆคือบอกว่าใน list เราเนี่ยมีข้อมูลอะไรกันบ้าง โดยเบื้องต้นเลยนะครับเราใช้คำสั่งหน้าตาเหมือนในโค้ดที่เห็นในหน้าจอนี้เลยนะครับเราบอก for i นะครับ in range เช่น range สี่คือเราจะทำสี่รอบโดยจริงๆแล้วใน range สี่เนี่ยมันแปลว่าค่าใน range เนี่ยจะเริ่มจากศูนย์เสมอไปหนึ่ง สอง สามไม่รวมสี่ range สี่เนี่ยจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นถ้า range สิบก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามถึงเก้าไม่รวมสิบอันนี้คือคำสั่ง range คำสั่งที่เราใช้หลักๆคำสั่งนี้แหละครับ for i in range สิบหรือ range สี่คือทำทั้งหมดสี่รอบหรือสิบรอบตามค่าที่ต้องการเพราะว่าการวาดรูปเนี่ยเราไม่ได้สนใจว่าค่าใน range เนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่แต่ไหนๆเราก็พูดถึงคำสั่ง range แล้วนะครับจริงๆแล้วคำสั่ง range เนี่ยมันสามารถมีพารามิเตอร์ได้สามตัวถ้าเรามีตัวเดียวมันจะหมายถึงพารามิเตอร์ตัวที่สองคือมีทั้งหมดกี่ค่านะครับโดยเริ่มต้นจากศูนย์แต่ถ้าเรามีสองตัวเนี่ยมันจะเป็นค่าเริ่มต้นกับค่าสิ้นสุดเช่นเราบอกว่า range สอง ห้ามันจะกลายเป็นค่าสอง สาม สี่ไม่รวมห้าเริ่มต้นจากสองไปจนถึงห้าแต่ไม่รวมห้านะครับก็คือสอง สาม สี่แต่ถ้าเรามีค่าสุดท้ายด้วยมันจะเป็นค่าการกระโดดครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะนับต่อกันหรือเปล่าเช่นเมื่อกี้เรานับศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันต่อกันใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะนับกระโดดจากหนึ่งกลายเป็นสามเลยนะครับหรือจากสองกลายเป็นสี่เลยเราก็เพิ่มตัวแปรตัวสุดท้ายครับ step ให้ไม่ใช่หนึ่งละให้กลายเป็นสองอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับเราบอกว่า range หนึ่ง สิบ สองก็คือแปลว่าเราจะเริ่มนับจากหนึ่งนะไปถึงเลขสิบไม่รวมสิบนะครับแต่กระโดดทีละสองเพราะฉะนั้นหนึ่งเลขต่อมาก็ไม่ใช่สองครับเพราะเรากระโดดข้ามเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าก็คือเราสามารถใช้คำสั่ง range เนี่ยในการสร้าง list ได้อย่างง่ายๆแต่อย่างที่บอกนะครับว่าการเอา range เนี่ยมาเขียนโปรแกรมเนี่ยเรานิยมใช้แค่ range ธรรมดานะครับพารามิเตอร์ตัวเดียวอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ for i in range สิบคือจะวาดรูปสิบครั้งเพราะว่าการวาดรูปเนี่ยเราไม่ได้ใช้ค่าของตัวแปรแต่เราใช้จำนวนรอบอันนี้เป็นคำสั่งพื้นฐานที่เรามาใช้นะครับแล้วนะครับมาทบทวนนิดนึงครับอาจจะลืมไปแล้วว่าคำสั่งใน library เต่าเนี่ยทำอะไรกันได้บ้าง library เต่าเนี่ยเราก็มีคำสั่งที่เราใช้อยู่ไม่มากนักนะครับคำสั่งหลักๆที่เราจะใช้เนี่ยคือคำสั่งการเดินหน้า forward ไปข้างหน้ากี่ช่องคำสั่งเดินถอยหลังว่าจะถอยหลังทั้งหมดกี่ช่องแต่จริงๆแล้วถ้าถอยหลังไม่ชำนาญไม่เป็นไรนะครับเพราะถอยหลังแล้วเลี้ยวอาจจะยากเพราะฉะนั้นเดินหน้าให้คล่องและเลี้ยวให้ได้เราสามารถเลี้ยวซ้ายเราสามารถเลี้ยวขวาได้เราบอกเป็นองศาว่าเลี้ยวไปกี่องศาเช่นจะเลี้ยวเป็นมุมฉากก็เลี้ยวไปเก้าสิบองศาจะเลี้ยวขวาเก้าสิบองศาเลี้ยวซ้ายเก้าสิบองศาก็ได้หรือถ้าจะกลับหลังหันก็คือเลี้ยวไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะกลับหลังหันหรือถ้าเราเลี้ยวสามร้อยหกสิบองศาเต่าก็จะกลับหัวมาที่เดิมสามารถทำได้เหมือนกันนอกจากนี้นะครับคำสั่งอื่นๆที่เราใช้ใน library นี้ก็จะมีคำสั่งการเปลี่ยนสีเส้นเราอยากได้เส้นไม่ใช่สีดำอยากเปลี่ยนเส้นเป็นสีแดงหรือสีฟ้าเราสามารถทำได้ใช้คำสั่ง color เราสามารถเปลี่ยนขนาดปากกาอาจจะใหญ่ไปหรือเล็กไปใช้คำสั่ง pen size ได้อาจจะยกปากกานะครับหรือว่าจะหลดปากกาให้เต่าเขียนใช้ pen up pen down ได้ แล้วในหัวข้อนี้นะครับหลักๆ คือเราจะมาเปลี่ยนคำสั่งครับจากคำสั่งที่เราเคยวาดรูปเส้นทีละเส้นเนี่ยสมมุติเรามาลองเริ่มต้นจากการวาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันนะครับ จากหัวข้อที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าการวาดรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีองค์ประกอบพอสมควรนะครับก็จริงๆมี แปด อย่างก็คือมีเส้น สี่ เส้น และมีการเลี้ยวสี่เลี้ยวเช่นเราบอกเราลากขึ้นไปเราลากตรงๆไปใช่ไหมครับ forward หลังจากนั้นเราเลี้ยวซ้ายเพื่อจะให้เต่าหันหัวขึ้นข้างบนเราก็ลากขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกแล้วก็ลากแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ลากก็จะได้ครบรูปสี่เหลี่ยมตามที่ต้องการถามว่าการวาดรูปแบบนี้ดีไม่ดียังไงครับการวาดรูปแบบนี้ดีครับเพราะว่าเราสามารถเห็นขั้นตอนการทำงานในแต่ละบรรทัดได้ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราต้องการทำเยอะๆเช่นเราวาดสี่เหลี่ยมเราต้องมีทั้งหมดแปดบรรทัดถ้าวาดห้าเหลี่ยมก็ต้องเป็นสิบบรรทัดถ้าจะมีสิบเหลี่ยมล่ะก็ต้องเพิ่มจำนวนบรรทัดขึ้นไปอีกจะเห็นว่าการวาดแบบนี้มันดีครับแต่ว่ามันไม่สะดวกในการขยายเพื่อให้เราสามารถทำได้ในรูปที่ยากขึ้นหรือซับซ้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา loop มาช่วยเช่นเราบอกโอเคเมื่อกี้เรามีการทำแบบเดียวกัน สี่ ครั้งเพราะมันคือสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเรามีการทำคล้ายๆกัน สี่ ครั้งแล้วก็เอามาใส่ใน for loop แล้วก็วน loop ไป สี่ รอบอยากวน loop สี่ รอบทำยังไงนะครับก็ for i in range สี่ ก็จะวน loop สี่ รอบไม่ต้องสนใจครับว่า range สี่เนี่ยจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่า range สี่ แปลไปเลยครับว่า สี่ รอบเพราะนั้นเนี่ยเราจะวน สี่ รอบก็ for i in range สี่ ก็จะวนให้ทั้งหมด สี่ รอบ แต่ละรอบทำอะไรล่ะแต่ละรอบเราเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่คือ หนึ่ง รอบเพราะฉะนั้นเราค่อยทำ step ครับเดินหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายเต่าก็หันขึ้นข้างบนต่อมาก็เดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อมาเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเห็นว่าก็ได้สี่เหลี่ยมตามต้องการ เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้นะครับตอนเริ่มต้นเขียนเนี่ยจะค่อนข้างยาก เพราะว่าการเขียนเนี่ยแล้วเราเอาไปไว้ใน loop เลยมันจะซับซ้อนนิดนึงครับผมแนะนำว่าตอนเริ่มเขียนเนี่ยให้เริ่มเขียนจากแบบแรกก่อนคือกระจายแต่ละเส้นให้ถูกต้องก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาดูครับว่าตรงไหนเป็นงานที่มันซ้ำซ้อนกันที่มันทำเหมือนเหมือนกัน เรามารวมเข้ามาใน loop เราจะทำให้การเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบนี้เนี่ยเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมสั้นลงเมื่อเขียนโปรแกรมสั้นลงมันก็อ่านโค้ดได้ง่ายขึ้นแต่เช่นถ้าเทียบโค้ดสองหน้าจะเห็นว่าโค้ดหน้าเนี่ยมันดูสั้นครับแต่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายว่าเดินไปแล้วเลี้ยวแล้วทำอย่างเงี้ยสี่รอบเพราะฉะนั้นสี่เส้นมาประกอบกันก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมแต่ถ้ายังเป็นโค้ดในหน้าที่แล้ว จะเห็นว่าคำสั่งย่อยมันมีเยอะครับบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนเดิมหรือมันจะไม่เหมือนเดิมทำให้ตอนที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยมันพิจารณาโปรแกรมที่มันใหญ่ๆ ได้ค่อนข้างยากทำนองเดียวกันครับกับการเขียนสี่เหลี่ยมเราอาจจะเขียนสามเหลี่ยมบ้างก็ได้ เราก็สามารถวน loop สร้างสามเหลี่ยมได้ง่ายๆครับว่าโอเคเราก็สามเหลี่ยมเป็นยังไงนะครับก็เดินไปแล้วก็เลี้ยวแต่ว่าเลี้ยวก็มุมเปลี่ยนไปก็คือเราเลี้ยวเกิน เก้าสิบ ใช่ไหมครับเราก็เลี้ยวมา หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็วาดไปครับเราก็จะวาดสามเหลี่ยมได้ตามต้องการก็วนไป สาม รอบนะครับทำนองเดียวกันเราสามารถขยายผลนะครับให้กลายเป็นรูป n เหลี่ยมก็ได้ การขยายผลเป็นรูป n เหลี่ยมเนี่ยก็ทำแบบเดียวกัน แต่ว่าเมื่อเราใช้คำสั่ง for loop เข้ามาช่วยเนี่ยจะเห็นว่าโค้ดเนี่ยเราไม่ต้องแก้อะไรเลยครับเราแก้น้อยมาก อาจจะมีตัวแปรรับว่ามีมุมเท่าไหร่นะครับอาจจะรับโค้ดจากผู้ใช้นะครับว่าโอเคอยากได้รูปกี่เหลี่ยมล่ะแล้วก็จะวาดรูปนั้นขึ้นมา เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกันดูดีกว่าครับ ครับเรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดโปรแกรม Thonny ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาเรียก library เต่านะครับ โดยคำสั่งพื้นฐานคือเราก็ import เข้ามานะครับว่าใน library เต่าเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ from turtle นะครับ import star เอาทุกฟังก์ชันเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเซตนิดนึงครับว่า shape ที่เรามองเห็นเป็น shape อะไร แนะนำว่าเป็นเต่า แล้วก็กำหนด speed นิดนึงว่า speed จะมีค่าเท่าไหร่ ผมให้กำหนดเป็น หนึ่ง เลยครับ จะได้มองเห็นง่าย ถ้าใครอยากเร็วกว่านั้นก็ปรับเป็นเลข สอง สาม สี่ ไปนะครับ และคำสั่ง done นะครับมีไว้สำหรับการจบ interface ของการเขียนเต่าทำให้โปรแกรมเนี่ยมันไม่ค้าง มันไม่รอว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ เราลองมาวาดรูปกันดีกว่าครับ เหมือนในคลิปที่แล้วเลยนะครับ สมมติว่าเราลองวาดรูปรูปที่ง่ายๆก่อนครับ เช่นสี่เหลี่ยมทำยังไงนะครับ สี่เหลี่ยมเราก็ forward อ่ะหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็หมุนจะเลี้ยวก็ได้ เลี้ยวซ้ายก็ได้ เลี้ยวขวาก็ได้ครับ อ่ะเลี้ยวซ้ายครับ ก ก้าสิบ องศา ก็จะได้ว่าโอเคนี่คือรูปสี่เหลี่ยม เราทำสี่รอบใช่ไหมครับ เราก็โอเควน loop ไป for i in range สี่ อยากทำสี่รอบก็วนสี่รอบคำถามแล้วทำไมต้องวนสี่รอบ ถ้าตอบง่ายๆคือเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าถ้าเราวนเกินสี่รอบเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราวนเกินสี่รอบมันก็จะมาวาดทับเส้นเดิม เช่น สมมติผมบอกว่าผมวนสักสิบรอบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะวาดเส้นแบบเมื่อกี้ครับสิบครั้ง วาดเส้นแบบเมื่อกี้สิบครั้ง ขอเพิ่ม speed นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เห็นว่าโอเค เส้นที่เราวาดเนี่ยสิบครั้งมันก็จะวาดทับเส้นเดิมไปสิบครั้ง แต่อย่าลืมครับสิบมันหารสี่ไม่ลงใช่ไหมมันก็จะไม่ได้จบในจุดแรก เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรจะวาดเส้นเท่าที่เราต้องการเท่านั้น เช่นสี่เหลี่ยมก็วาดแค่สี่รอบพอ หลังจากนั้นนะครับเรามาขยายผลโปรแกรมกันดีกว่าครับว่าโปรแกรมเนี่ยเราสามารถขยายผลโปรแกรมนะครับให้วาดรูปหลายเหลี่ยมก็ได้ไม่ใช่แค่สี่เหลี่ยม เช่นเราบอกว่าเราจะรับตัวแปร n เข้ามาตัวหนึ่ง n เนี่ยมีค่าเป็นจำนวนเหลี่ยมที่ต้องการ ก่อนอื่นอย่าลืมครับว่าเปลี่ยนโปรแกรมที่เรามีเนี่ยให้มันสามารถรองรับตัวแปรให้ได้ก่อน แล้วค่อยทำให้มันซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นในที่นี้คือบอกว่าโอเคผมเปลี่ยนเป็นสี่ก่อนครับเพื่อให้สี่เนี่ยมันทำงานได้แล้ววน loop สี่ครั้งก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร n โอเคเพราะมันไม่ใช่สี่แล้วถ้ามันเป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม n ก็จะเปลี่ยนเป็นห้าเป็นหกทำนองเดียวกันกับมุมครับจากเดิมสี่เนี่ยเราหมุนเก้าสิบองศาใช่ไหมถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราหมุนหนึ่งร้อยยี่สิบเออก็น่าจะตัวเนี้ยมาคูณ n ก็น่าจะได้สามร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นสามร้อยหกสิบหาร n ก็น่าจะเป็นตัวนี้เราไม่มั่นใจเราก็มาลอง run ดูก่อนครับว่าโอเครูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับยังไม่ต้องรีบยากนะครับค่อยๆไปเราบอกโอเคสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเลี้ยวเก้าสิบองศาโอเคเราคิดในใจได้เนาะว่ามันน่าจะถูกถ้าเป็นสามเหลี่ยมล่ะ n เป็นสามมันก็จะเลี้ยวหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแสดงว่ามันเลี้ยวหักศอกเข้ามาก็น่าจะถูกทำนองเดียวกันครับแล้วเราอาจจะลองเลขแปลกๆก็ได้เช่นถ้าเป็นหกเหลี่ยมล่ะได้หรือเปล่าหกเหลี่ยมมันก็จะเลี้ยวหกสิบองศามันก็จะเลี้ยวโอเคเลี้ยวฉีกเพราะฉะนั้นเลี้ยวหกทีมันก็น่าจะบรรจบกลับมาที่จุดเริ่มต้นพอดีก็ได้หกเหลี่ยมตามต้องการหรือเป็นแปดเหลี่ยมก็ได้นะครับก็จะได้รูปตามต้องการเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างตัวแปรมาห่อเพิ่มขึ้นได้แล้วครับอย่างเช่นเนื้อหาที่เราเคยรู้มาในอดีตเช่นเรารับตัวแปรจากผู้ใช้ได้เรารับคำสั่งด้วยอะไรนะครับด้วยคำสั่ง int input ใช่ไหมครับเราก็สั่งให้ผู้ใช้ว่าโอเคใส่ค่า n นะว่า n มีค่าเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็จะสามารถสร้างรูปได้ตามต้องการแล้วเช่นเราบอกโอเคให้รับ n มาจากผู้ใช้หนึ่งตัวหลังจากนั้น n ตัวเนี้ยจะวาดรูปจำนวนเหลี่ยมตามที่ผู้ใช้บอกหลังจากเราเขียนโปรแกรมเสร็จเราลองมา run ดูนะครับว่า run แล้วได้ผลลัพธ์แบบไหนนะครับก็กด run ดูนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เต่ายังไม่ทำอะไรครับทำไมเต่าไม่ทำอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังรอรับ input อยู่ถ้ามามองในใน shell ตรงนี้นะครับ n เนี่ยมันรอรับข้อมูลอยู่เพราะว่าในการเขียนโปรแกรมเราเนี่ยรอรับ input อยู่ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราใส่ n เท่ากับและมันรอรับ input จากผู้ใช้เต่าก็เลยยังค้างอยู่เช่นเราบอกว่าเราใส่เลขแปดแล้วกันครับก็คือเรารับรูปแปดเหลี่ยมเข้ามาเลขแปดตัวนี้จะอยู่ในตัวแปร n ครับและมันก็สามารถวาดรูปได้ตามต้องการเราใส่รูปแปดเห็นไหมครับเต่าก็จะวนไปแปดรอบได้รูปแปดเหลี่ยมตามต้องการถ้าเราใส่เลขอื่นก็จะได้รูปเหลี่ยมเท่ากับรูปจำนวนอื่นนะครับหลังจากเราวาดรูปแปดเหลี่ยมได้แล้วนะครับก็จะเห็นว่าโอเคเราสามารถเขียนโค้ดเนี่ยให้รับตัวแปรจากผู้ใช้ได้และมาวาดรูปจำนวนเหลี่ยมตามที่ผู้ใช้ต้องการได้เพื่อความสะดวกผมขอเอา input in input ตรงนี้ออกนะครับก็สามารถเราเขียนโปรแกรมวาดรูปได้แล้วนะครับก็จะเห็นว่าโอเคโปรแกรมก็ทำงานอย่างที่เราคิดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราอาจจะลองคิดดูว่าถ้าเราอยากจะวาดรูปเนี่ยหลาย ๆ ครั้งทำยังไงครับเราสามารถเอา loop เนี่ยมาซ้อนต่อกันได้ โดยปกติแล้วเนี่ยเนื้อหาการทำ loop สองชั้นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาของม สอง แต่ว่าเนื่องจากการวาดรูปเนี่ยมันสามารถจินตนาการ loop สองชั้นได้โดยง่าย ผมคิดว่าเอามาใส่ตรงนี้เลยก็น่าจะไม่ได้เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นการทำ loop สองชั้นเนี่ยค่อย ๆ คิดครับอย่ารีบคิดสองชั้นพร้อมกันเพราะมันจะงง เราค่อยๆคิดทีละชั้นนะครับจริงๆ loop หนึ่งชั้นเนี่ยเราก็ยังต้องค่อยๆคิดเลยครับอย่าเพิ่งรีบคิด loop ครับคิดโปรแกรมธรรมดาก่อนที่ไม่มี loop แล้วค่อยมาสร้าง loop ชั้นที่หนึ่งหลังจากได้ loop ชั้นที่หนึ่งเสร็จเราค่อยมาสร้าง loop ชั้นที่สองครับเช่นเราสร้างรูปแปดเหลี่ยมแล้วหนึ่งครั้งเราอยากสร้างรูปแปดเหลี่ยมอย่างเงี้ยอีกหลายๆครั้งเราทำยังไงดีนะครับเราก็มาวน loop ครอบไปครับเช่นโอเคตอนนี้เรามี n เป็นแปดถ้าเราอยากจะวาดแปดเหลี่ยมทั้งหมดสามครั้งเราก็อาจจะมีอีกตัวแปรหนึ่งจะเป็นตัวแปร j ก็ได้นะครับอ่ะสามครั้งเราก็โอเคเพราะฉะนั้นเราก็สามารถวน loop ไปได้สามครั้งถ้าเราเขียนอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราวาดรูปแปดเหลี่ยมสามครั้งจริงๆครับแต่สามครั้งนั้นมันอยู่ที่เดียวกันนะจะเห็นว่ารูปแปดเหลี่ยมที่เราได้เนี่ยมันก็อยู่ที่เดียวกันหมดเพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะวาดรูปแปดเหลี่ยมเนี่ยหลายๆครั้งเราก็ต้องมาคิดก่อนว่าแต่ละครั้งเนี่ยจะมีอะไรแตกต่างกันในที่นี้คือแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องหมุนไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นในการทำรอบที่หนึ่งเราก็จะหมุนไปนิดนึงเพื่อไปรอบที่สองเราก็มาแก้โค้ดเราครับเราทำรอบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับอันนี้รอบที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็หมุนไปนิดนึงเพื่อขึ้นรอบที่สองหมายคำสั่งเทียบเท่าอันบนนะครับจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับไม่มีความแตกต่างเช่นสมมติผมหมุนไปเก้าสิบองศาแล้วลองมาดูกันก่อนครับไม่ต้องรีบนะครับลองมาดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเราเห็นว่าโอเคเราทำรูปแปดเหลี่ยมรูปที่หนึ่งเสร็จมันก็ทำ loop ตรงนี้ไปนะครับหลังจากนั้นเราหมุนไปเก้าสิบองศาหลังจากนั้นวาดรูปที่สองแล้วก็วาดรูปที่สามตามลำดับรูปก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับหมุนไปเก้าสิบองศาแล้วก็วาดไปจะเห็นว่าโอเคแต่ทำไมมันได้แค่สามรูปล่ะอ๋อเพราะเรากำหนดไว้สามไงครับถ้าเราอยากจะได้ครบรอบเราก็ต้องกำหนดไว้สี่มันจะได้ครบรอบพอเก้าสิบมันหารสามร้อยหกสิบได้สี่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนเลขนี้เป็นเลขสี่ก็ได้จะได้ว่าอ๋อโอเคเราก็วาดได้สี่รูปตามต้องการเพราะฉะนั้นนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วค่อยๆเขียนแล้วก็มาตรวจสอบผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์ที่มีเนี่ยมันเหมือนที่เราคิดไว้จริงหรือเปล่าถ้ามันไม่เหมือนค่อยๆหาให้เจอครับว่ามันไม่เหมือนจุดแรกตรงไหนอย่ารีบไปมองภาพรวมตอนจบเพราะมันจะหาคำตอบไม่เจอนะครับอย่างเช่นพอเราทำได้แล้วเราก็สามารถขยายได้ว่าโอเคถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็นสิบรอบทำไงครับเราก็จะรู้สึกว่าโอ้เราต้องมาแก้เลขข้างบนแล้วก็ต้องมาแก้เลขข้างล่างเพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มตัวแปรไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับเช่น k คือจำนวนรอบอันนี้เป็นสี่รอบใช้ k เป็นสี่ครับและมุมเก้าสิบตรงนี้ก็อาจจะเป็นมุมสามร้อยหกสิบหาร k แทนจะเห็นว่าถ้าเราอ่านโค้ดตอนแรกเนี่ยอาจจะซับซ้อนแต่ว่าพอเราเริ่มเขียนเองเราก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนักเพราะข้างในเนี่ยคือการทำรูปแปดเหลี่ยมหลังจากนั้นทำรูปแปดเหลี่ยมเสร็จเราหมุนไปนิดนึงหมุนไปแค่ไหนล่ะอ๋อหมุนไปสัดส่วนของ k เพราะเพื่อหมุน k ครั้งจะได้กลับมาที่เดิมเราบอกเราหมุนสี่รอบเราเราแบ่งเป็นสี่ step step นึงก็คือเก้าสิบเพราะฉะนั้นก็สามารถวาดได้หรือจะเพิ่มไปเป็นสิบ step ก็ได้ครับจะเห็นว่าโอเคแต่ละ step ก็เป็นสามร้อยหกสิบไม่จำเป็นต้องมาคูณกันว่าเท่าไหร่กันแน่แต่รู้ว่าสิบ step เนี่ยมันหมุนแล้วได้สามร้อยหกสิบแล้วกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมาครบรอบ run ดูก็จะเห็นว่าโอเครูปแรกก็เป็นรูปที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็หมุนต่อครับจะเป็นมุมสามสิบหกองศาแต่เราอาจจะไม่ต้องคำนวณเป๊ะๆก็ได้เราจะเห็นว่าเราวาดรูปเรารู้ว่าหมุนสิบรอบเนี่ยมันกลับมาที่เดิมพอดีนะมันก็สวยเองแหละครับเราก็วาดรูปได้ตามต้องการถ้าใคร speed ช้าไปก็เปลี่ยนนะครับใครอยากได้หัวลูกศรที่ไม่อยากเป็นเต่าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมครับว่าการวาดรูปก็ไม่ได้ยากมากแต่ใจเย็นๆสามารถเขียนโปรแกรมนะครับได้ขึ้นมาโดยเขียนโปรแกรมทีละ step แล้วสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้คือเราสามารถเว้นวรรคได้เรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมว่าเราย่อหน้าไม่ได้ในภาษา Python ย่อหน้าไม่ตรงกันเราผิดไม่ได้แต่ว่าเว้นวรรคเนี่ยเว้นเพิ่มได้เช่นเราอาจจะมีการเว้นวรรคว่าโอเคก้อนแรกไว้วาดรูปแปดเหลี่ยมต่อมา ทำอะไรสักอย่างนะครับทำได้ เช่นผมทำให้ดูใหม่ ผมบอกว่าผมอยากวาดรูปแปดเหลี่ยมวาดรูปแปดเหลี่ยมนี่แหละ ผมบอกว่าโอเคอยากวาดรูปแปดเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้แปดเหลี่ยมเนี่ยมันเหลื่อมไปทางขวา อยากให้แปดเหลี่ยมมันซ้อนกันทางขวา ไม่ไม่ซ้อนเป็นเป็นดอกไม้แล้วทำยังไงดีครับ อยากจะให้แปดเหลี่ยมซ้อนไปทางขวา เราลองจินตนาการก่อนเนาะว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยเรามีแปดเหลี่ยม สมมติแปดเหลี่ยมสักห้ารูปพอครับไม่ต้องเยอะ เรามีแปดเหลี่ยมห้ารูป ถ้าเรา run ไปตรงๆตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแปดเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยมันก็วาดที่เดียวกันใช่ไหมห้ารอบ ตอนนี้เราบอกว่าเราอยากจะให้มันขยับไปทางขวาแล้ววาดซ้อนกันไป ห้า อันทำยังไงดีครับ เพราะฉะนั้นหลังจากจบตำแหน่งแรกเต่าก็ควรจะขยับมานิดนึงแล้วก็วาดรูปแปดเหลี่ยมใหม่ หลังจากพอเราวาดเสร็จเต่าขยับไปอีกนิดนึงก็วาดรูปแปดเหลี่ยมใหม่นะครับเราก็จะได้รูปตามต้องการ เช่นผมอาจจะขยับเต่าไปก็อาจจะแค่ move forward ไปครับนิดนึง เช่น move forward ไป ห้าสิบ ก็ลอง run ดูครับว่าวาดรูปแรกแล้วเดินหน้าไปหน่อยนึงแล้วก็วาดรูปสองแล้วก็เดินหน้าไปหน่อยนึงก็จะเห็นตามต้องการรูปหนึ่งก็รูปสองก็จะได้อย่างที่ต้องการ การทำ loop เราก็สามารถเอาของมาประกอบกันได้ แต่ว่าตอนประกอบเนี่ยใจเย็นๆแยกให้ออกว่าส่วนไหนเนี่ยทำอะไร อย่างเช่นในที่นี้คือเราแบ่งโค้ดเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือวาดรูปแปดเหลี่ยม อีกส่วนหนึ่งคือการขยับหรือการทำอะไรสักอย่างที่ไม่เกี่ยวกับรูปเมื่อกี้ เราสามารถทำได้อิสระตามใจเราเลยนะครับ เช่น ผมบอกโอเค ผมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ เช่นผมอยากจะเอียงขึ้นไปทะแยงมุมทำได้หรือเปล่าทำได้หมดครับตามแต่ละคนคิดเลยครับเช่นเราบอกว่าโอเคเราอยากจะเอียงขึ้นไปทะแยงมุมทำยังไงนะครับเราก็โอเคเช่นเราบอก forward ไปข้างหน้า ห้าสิบ หลังจากนั้นเราก็อยากขึ้นไปทะแยงมุมใช่ไหมครับเราก็อาจจะเลี้ยวซ้ายอีก เก้าสิบ หลังจากนั้นผมก็ forward อีก ห้าสิบ แปลว่าจุดเริ่มต้นของเต่าเนี่ยเราไปทางขวาเราเลี้ยวซ้ายเราขึ้นข้างบน แต่ตอนนี้เต่ามันหันหัวขึ้นนะหันหัวกลับมาก่อนจะได้ทางขวาตามต้องการ ก็จะเห็นว่าอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าจุดแรกกับจุดสองก็จะห่างกันทะแยงมุมขึ้นไปลอง run ดูได้ ก็เห็นว่าอ๋อโอเครูปก็จะเป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าเราขึ้นไปก่อนแล้วก็จะวาดรูปได้อย่างตามต้องการ เห็นไหมครับว่าเราทะแยงขึ้นไป แต่ตอนเราหาหรือว่าเราคิดเนี่ยเราค่อยๆคิดนะครับเราคิดว่าจากเต่าเริ่มต้นขยับไปเริ่มต้นตำแหน่งต่อไปยังไง เมื่อกี้เราเดินไปข้างหน้าแล้วเราขึ้นข้างบนโอเคนะครับก็จะวาดรูปได้อย่างสวยงาม ถ้าเราเห็นเส้นเชื่อมและเราไม่อยากได้เส้นเชื่อมทำไงครับก็ pen up pen down ครับขณะตอนที่เราจะ move เนี่ยเราทำไงนะเราก็ pen up ก่อนเพราะเราไม่อยากให้มันขยับเราไม่อยากให้วาดเส้น หลังจากเราขยับเสร็จเราก็มา pen down ครับเพื่อให้ปากกามันจะหลดมาอีกครั้งทำให้เรายกปากกาขึ้นแล้วไปวาดรูปแปดเหลี่ยมที่ใหม่ยกปากกาขึ้นวาดรูปแปดเหลี่ยมที่ใหม่ก็จะได้รูปตามต้องการ อันนี้ขึ้นกับจินตนาการของแต่ละคนเลยครับว่าเราอยากจะทำจินตนาการแบบไหน เราจะวาดรูปยังไง หรือผมลองทำอีกแบบนึงดูแล้วกันครับว่าจริง ๆ อันนี้คือเราบอกว่าเราวาดรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมครับเราก็จะวาดได้อย่างเมื่อกี้ถ้าผมเปลี่ยนว่าก่อนวาดรูปแปดเหลี่ยมก่อนวาดรูปแปดเหลี่ยมผมเดินไปข้างหน้าก่อนครับจากจุดเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นนะผมเดินไปข้างหน้าก่อนอ่ะสอง สองร้อยก็ได้ครับไม่เป็นไรสองร้อยหลังจากนั้นผมก็วาดรูปแปดเหลี่ยมครับหลังจากนั้นผมก็เดินกลับมาครับสองร้อยแปลว่าเต่าจะกลับมาที่เดิมจริงไหมครับเดินไปข้างหน้าวาดรูปแล้วกลับมาเดินไปข้างหน้าวาดรูปเต่าแล้วกลับมาลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับก็จะได้รูปคล้ายๆกังหันลมเนื่องจากเราไม่ได้หมุนรูปก็จะคงที่ห้าครั้งถ้าเราอยากจะหมุนโอเคผมเปลี่ยนเป็นหกแล้วครับจะได้สวยงามเราก็หมุนนิดนึงครับว่าโอเคเราทำเสร็จเราก็หมุนซ้ายนิดนึงครับหกสิบองศาจะสามร้อยหกสิบส่วน K ก็ได้นะหรือว่าจะหกสิบองศาก็ได้ที่เหลือก็ตามความชอบแล้วครับว่าเราอยากจะ pen up pen down หรือเปล่าเช่นเรา pen up pen up เสร็จตอนที่เราจะเริ่มวาดเราก็ pen down คำสั่งนี้แค่อาจจะทำให้ดูโค้ดยาวนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะได้อย่างที่คิดนะครับแต่สิ่งที่ผมจะสื่อคือโค้ดเนี่ยมันอาจจะยาวแต่ว่าเราค่อยๆสร้างขึ้นไปทีละนิดมันก็จะไม่ได้ ยากมากนักเราบอกว่าเราเดินหน้าไปสองร้อยแต่ว่าตอนเดินหน้าเนี่ยเราไม่อยากลากเส้นนะกลับมาจุดเริ่มต้นแล้วก็วาดรูปแปดเหลี่ยมแล้วก็ถอยหลังกลับมาตอนถอยหลังก็ไม่อยากลากเส้นนะก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็วาดไปเรื่อยๆแล้วแต่ละรอบเราขอหมุนด้วยหลังจากเราเขียนโปรแกรมเสร็จมาลอง run ดูนะครับอีกทีนะครับว่าเราแบ่งโค้ดเป็นสามส่วนคือส่วนนี้คือวาดรูปแปดเหลี่ยมเราเดินหน้าไม่อยากมีเส้นนะครับเราถอยหลังไม่อยากมีเส้นมี pen up pen down เอาออกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คือขยับไปทางขวาลากแปดเหลี่ยมถอยหลังกลับมานะครับแล้วหมุนนิดนึงแล้วก็วาดรูปไปเรื่อยๆแค่นะครับก็จะได้โค้ดตามต้องการก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็วาดรูปแปดเหลี่ยมไปถ้าเราจะมีเส้นเชื่อมก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้มีเส้นเชื่อมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจินตนาการรูปได้มากมายครับอยากสร้างรูปแปดเหลี่ยมเล็กแปดเหลี่ยมใหญ่อยู่ในอยู่นอกมีวงเล็กวงใหญ่สามารถทำได้ทำสีวงในสีแดงวงนอกสีน้ำเงินได้ครับก็ค่อยๆเติมแต่งไปเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรารู้ concept การวาดรูปนะครับเราสามารถเอา loop เนี่ยมาช่วยได้การทำ loop คืออะไรนะครับการทำ loop คือการทำซ้ำการทำซ้ำเนี่ยเราก็ดูว่าสิ่งไหนมันทำซ้ำได้บ้างการทำซ้ำมันมีได้หลากหลายมิติตั้งแต่การทำซ้ำแบบเล็กๆเช่นเดินไปแล้วเลี้ยวเนี่ยการทำซ้ำแล้วลากเดินไปแล้วเลี้ยวเรื่อยๆก็ได้รูปหลายเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเราอยากจะทำซ้ำวาดรูปแปดเหลี่ยมครั้งที่หนึ่งวาดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็เป็นการทำซ้ำอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถเอา loop มาซ้อนกันได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ที่เหลือลองไปนั่งเล่นการทำ loop ซ้ำเองแล้วกันนะครับแต่ว่าพื้นฐานอย่าลืมนะครับการทำ loop ซ้อน loop เนี่ยอย่ารีบทำให้เราค่อยๆเข้าใจก่อนว่าแต่ละชั้นทำอะไรแล้วค่อยมาซ้อนทีหลังนะครับอย่าทำให้มันยากแล้วก็ค่อยๆ run ดูผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าผลมันดีเราก็ใช้ไปถ้าผลไม่ดีเราก็ค่อยๆมาแก้ต่อไปจากการวาดรูปนะครับในโปรแกรมเต่าเราจะเห็นว่าเราสามารถวาดรูปดอกไม้สวยงามได้เยอะแยะนะครับเช่นอ่ะอย่างเช่นรูปนี้ดูครั้งแรกอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ถ้าจะมาค่อยๆแยกรายละเอียดจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วรูปเนี้ยประกอบด้วยรูปหกเหลี่ยมหลายๆรูปเพราะฉะนั้นเราก็โอเครูปชั้นในก็มีรูปหกเหลี่ยมแล้วประกอบด้วยกี่รูปล่ะก็นับไปในที่นี้มีสิบรูปเห็นว่าโอเคประกอบด้วยหกเหลี่ยมสิบรูปนะแล้วเราก็หมุนให้มันเป็นครบรอบวงกลมก็จะได้ไอเดียประมาณรูปทางซ้ายมือนะครับโค้ดได้ประมาณทางซ้ายมือนะครับอาจจะเขียนไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับหรือว่ารูปแบบนี้บางทีอาจจะมองไม่รู้เลยครับว่ารูปอะไรจริงๆแล้วรูปนี้คือเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับที่เกิดจากยี่สิบรูปของแปดเหลี่ยมมาประกอบกัน โอเคแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับในโปรแกรมเต่าเนี่ยยังสามารถวาดรูปวงกลมก็ได้คือบางคนอาจจะคิดว่าจริงๆรูปวงกลมเนี่ยมันคือรูปเหลี่ยมที่มันมีเหลี่ยมเยอะๆใช่ไหมเช่นสามร้อยหกสิบเหลี่ยมมันก็ควรจะกลมแล้วแหละเพราะว่าหนึ่งองศาแต่เราวาดแบบนั้นตรงๆไม่ได้ครับเพราะว่ารูปมันจะใหญ่มากเลยเพราะเราเดินไปหนึ่งร้อยใช่ไหมครับแล้วเลี้ยวหนึ่งทีกว่ามันจะเลี้ยวครบครับใหญ่มากวงมันจะใหญ่เพราะฉะนั้นในโปรแกรมเต่าเนี่ยเขามี library หรือว่ามีฟังก์ชันให้เราสามารถวาดรูปวงกลมได้ด้วยครับฟังก์ชันนั้นนะครับชื่อว่า circle เลยครับเช่นนะครับในที่นี้คือเราบอก circle ตามด้วยขนาดขนาดของรัศมีเราบอกว่า circle ห้าสิบก็จะเป็นรัศมีห้าสิบครับแล้วก็วาดวงกลมขนาดรัศมีห้าสิบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็หนึ่งร้อยเนาะวงกลมนะครับเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะวาดตามเข็มหรือทวนเข็มเราจะวาดขึ้นก่อนหรือจะวาดลงก่อนถ้าเราจะวาดขึ้นก่อนก็ใส่เครื่องหมายแบบนึงอยากวาดลงก่อนก็เครื่องหมายแบบแต่ถ้าเราไม่สนใจทิศทางเราอยากได้แค่รูปตอนจบก็ใส่เลขบวกไปก็จะใช้ได้ตามเข็มหรือทวนเข็มไม่สำคัญตอนผลลัพธ์มากนักแต่อาจจะสำคัญตอนเต่าวิ่งว่าเต่าวิ่งแล้วสวยกว่าหลังจากนั้นนะครับวงกลมเนี่ยเรายังอนุญาตให้วาดไม่เต็มวงกลมก็ได้ครับวาดแค่เสี้ยวหนึ่งของวงกลมก็ได้เช่นเราอยากจะวาดแค่ครึ่งวงกลมแค่ครึ่งข้างบนนะครับก็วาดไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือมันค่อยๆนับมุมครับว่าวาดไปละหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะก็จะได้มาแค่ครึ่งวงกลมแต่ไม่ได้เส้นข้างล่างนะเพราะฉะนั้นเราลองมาวาดวงกลมกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะวาดวงกลมนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยคำสั่ง circle นะครับตามด้วยขนาดแค่นี้ก็ได้วงกลมอันแรกแล้วนะครับลองมารันดูก็ได้วงกลมอันแรกเต่าเดินช้าเพราะว่าผมเดินทีละหนึ่งเนาะโอเคก็ได้วงกลมอันที่หนึ่งแล้ววงกลมนี้มีรัศมีเท่าไหร่ล่ะอ๋อรัศมีตามที่เราระบุเช่นเราบอกว่าใส่รัศมีหนึ่งร้อยไว้วงกลมก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยถ้าเราไม่แน่ใจว่าขนาดหนึ่งร้อยจริงหรือเปล่าเราก็ลองเดินเต่าไปดูหนึ่งร้อยครับว่ามันจะไปตรงกับขอบวงกลมอีกด้านหนึ่งหรือเปล่าถ้ามันตรงแสดงว่ามันใหญ่เท่ารัศมีอันนี้เป็นวิธีการเช็คแบบพื้นฐานนะครับตอนแรกก็วาดวงกลมไปแล้วถ้าเดินไปหนึ่งร้อยมันก็จะได้ตรงกับรัศมีหรือจะวาดสี่เหลี่ยมมาครอบวงกลมก็ได้นะผมไม่ขอทำให้ดูแต่เราสามารถทำได้เช่นเลี้ยวซ้ายเดินขึ้นไปสองร้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินสองร้อยเลี้ยวซ้ายเดินสองร้อยอีกทีก็จะได้สี่เหลี่ยมก็เกือบเกือบสี่เหลี่ยมนะครับก็ต้องเลี้ยวอีกหนึ่งทีเพราะฉะนั้นวงกลมเนี่ยสามารถสร้างได้โดยง่ายเมื่อเราสร้างวงกลมได้ครับเราสามารถทำอะไรที่มันซับซ้อนได้เช่นโอเคเราลองดูอะไรดีครับวาดวงกลมไม่ต้องเต็มวงแล้วกันผมวาดวงกลมถ้าวาด circle เฉยๆหนึ่งร้อยวงกลมก็จะวาดแบบนี้ผมวาดด้วยเครื่องหมายลบให้ดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือเราบอกว่าใส่ค่าบวกคือมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดจะได้จำง่ายๆนะเลขบวกนะครับวงกลมก็จะเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเลขลบล่ะครับวงกลมก็จะเลี้ยวขวามันไม่ได้ไปทางเดิมนะเพราะมันเลี้ยวซ้ายถ้าเลขลบก็จะเลี้ยวขวามันจะมาข้างล่างแทนลองไปดูเลขลบบ้างครับผมวาด circle หนึ่งร้อยแล้วผมก็วาด circle ลบหนึ่งร้อยจะเห็นว่ามันก็จะวาดไปคนละทางกันนะครับอันนึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับเพราะว่าเลขเป็นบวกอันนึงก็จะเลี้ยวขวาเพราะว่าเลขเป็นลบเห็นครับก็จะได้ circle คนละอันกันแต่ก็เป็นเป็นวงเป็นวงทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เต่าที่วาดวงกลมได้สองวงแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสมมตินะครับเราอยากจะวาดแค่ครึ่งวงกลมทำไงดีครับอ่ะผมเอาออกด้านนึงเนาะสมมติเราวาดแค่เลี้ยวซ้ายแล้วกันนะครับถ้าเราอยากจะวาดแค่ครึ่งวงกลมเราสามารถใส่องศาได้ครับว่าเราอยากจะใส่กี่องศาถ้าใส่สามร้อยหกสิบก็จะเป็นวงกลมเหมือนเดิมถ้าเราใส่หนึ่งร้อยแปดสิบก็จะกลายเป็นครึ่งวงกลมนะครับเช่นก็ได้แบบนี้ครับแต่มันอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนที่เราคิดก็ว่ากันเนาะเพราะว่าเริ่มต้นมาปุ๊บมันเลี้ยวเลยนะครับเต่าเนี่ยเราเลี้ยวเลยเพราะฉะนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วได้ครึ่งวงกลมแบบนี้ถ้าเราอยากจะได้ครึ่งวงกลมปิดเราทำไงครับก็ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีเพื่อให้เต่ากลับไปในทิศแรกเริ่มเพราะฉะนั้นการวาดครึ่งวงกลมก็สามารถทำได้หลายวิธีวิธีหนึ่งก็คืออันนี้ครับเราเห็นแล้วว่าครึ่งวงกลมมันหมุนไปยังไงเริ่มต้นมาเต่าเลี้ยวซ้ายไปจบข้างบนแล้วตอนนี้เต่าหันหน้าทางไหนครับหันหน้าไปทางซ้ายใช่ไหมครับหันหน้าทางทิศตะวันตกแล้วเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มันหันลงเราก็ต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเราก็เลี้ยวซ้ายเก้าสิบถามว่าเลี้ยวขวาได้ไหมเลี้ยวขวาก็ได้แต่ต้องเลี้ยวขวาสองร้อยเจ็ดสิบนะครับก็ไม่สะดวกหลังจากนั้นเราก็ forward มาครับ forward มาขนาดเท่าไหร่ครับเราก็เดินสองร้อยจะเดินหนึ่งร้อยสองครั้งก็ได้นะครับเดินสองร้อยหลังจากนั้นก็จะได้ครึ่งวงกลมตามต้องการแต่ถ้าปลอดภัยอย่างที่บอกครับเราก็ให้เต่าหันหน้าไปทางทิศแรกเริ่มเพื่อความง่ายในการต่อยอดเราสร้างครึ่งวงกลมเสร็จแล้วก็หมุนลงก็ได้ครึ่งวงกลมตามต้องการ ทำนองเดียวกันถ้าเราเกิดอยากสร้างกังหันก็ทำแบบตัวอย่างก่อนหน้าเลยครับอยากวนลูปกี่ครั้งล่ะอยากวนลูปสิบสองครั้งเราก็อ่ะวนไปครับสิบสองครั้งเราสามารถสร้างลูปมาครอบได้ง่ายๆครับเช่นเราบอกอยากสร้างรูปนี้ทั้งหมดสิบสองครั้งก็เหมือนเดิมครับ in range สิบสองทำอะไรนะอ๋อวาดวงกลมไปนี่คือวาดครึ่งวงกลมครับวาดครึ่งวงกลมเสร็จแต่ละรอบขอให้แตกต่างกันนิดนึงนะแตกต่างยังไงล่ะขอให้หมุนซ้ายนิดนึงหมุนเท่าไหร่ดีครับก็คือสามร้อยหกสิบหารสิบสองก็คือหมุนสามสิบองศาใช้ตัวแปรก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะก็จะได้ว่าเราก็วาดเพิ่ม speed นิดนึงครับห้า ห้าครับวงกลมก็จะได้ สิบสอง แฉกอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา loop เนี่ยมาใช้กับการวาดรูปได้หลากหลายรูปแบบ ถ้าเป็นวงกลมเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้ loop ในการวาดวงกลมเนาะวงกลมมันเป็นคำสั่งหนึ่งคำสั่ง เพราะฉะนั้นเราอยากวาดวงกลม สิบสอง ครั้งเนี่ยครับเราอยากได้กังหันนะครับสวยๆก็สามารถทำได้โดยง่าย โดยใช้รูปวงกลมธรรมดานี่แหละเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเห็นว่าทุกคนได้เรียนแล้วนะครับว่าการเขียนโปรแกรมด้วยเต่าเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพได้โดยง่าย เราสามารถเอามาใช้ในการศึกษาคำสั่ง loop หรือ loop สองชั้นเนี่ยได้สะดวกกว่าการเขียนโปรแกรมแบบที่เราต้องจินตนาการเอง และเห็นเพียงคำตอบตอนจบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนไปฝึกฝนการเขียนเต่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ได้เรียนการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยการวาดรูปจากเต่ามาแล้วนะครับเราลองมาดูว่าเราจะประยุกต์การเขียนโปรแกรมในข้อนี้กันได้หรือเปล่านะครับ ผมทิ้งแบบฝึกหัดง่ายๆไว้ให้ข้อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการวาดรูปบันไดอย่างในรูปนี้นะครับ เราทำยังไง การวาดบันไดเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับรูปในคลิปที่แล้ว แต่รูปในคลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เน้นการทำลูป แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะเอาการใช้งานลูปเนี่ยมาช่วย เพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดกันครับว่าส่วนไหนมันมีการทำงานซ้ำซ้อน ถ้าตรงไหนมันทำงานซ้ำซ้อนเนี่ยเราจะเอาลูปเข้ามาจับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับจะเห็นว่าส่วนที่ซ้ำซ้อนคือส่วนขั้นบันไดใช่ไหมครับ เรามีขั้นบันไดอาจจะมี หก ขั้น หรืออาจจะมี สิบ ขั้น หรืออาจจะมี n ขั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นขั้นบันไดเนี่ยซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นการเราก็สร้างขั้นบันไดให้ได้หนึ่งขั้นครับ หลังจากนั้นเราก็เอาลูปมาครอบจะได้ว่าโอเคได้ขั้นบันไดหลายขั้นแล้ว ส่วนเส้นตรงสองเส้นที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในลูปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เส้นตรงเฉยๆ เราคำนวณความยาวได้แล้วเราก็ลากเส้นตรงมาสองที เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถแบ่งองค์ประกอบของรูปรูปนี้นะครับเป็นองค์ประกอบย่อยๆได้ดังนี้เราก็เขียนโปรแกรมได้ไม่ยากครับ ลองทำดูนะครับ อาจจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วมาดูเฉลยกันครับ นะครับ อันนี้คือเฉลยของการวาดขั้นบันไดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการวาดขั้นบันไดเนี่ยมันวาดได้หลากหลายรูปแบบเนาะ แบบหนึ่งคือเราอาจจะวาดขั้นบันไดก่อนนะครับหลายขั้นแล้วก็ลากลงมาจบก็ได้ หรืออย่างตัวอย่างที่ผมโชว์นี่คือเราลากเส้นตรงข้างล่างก่อนครับ เพราะเต่าหันหัวไปทางขวาอยู่แล้ว เราเดินไปทางขวาก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ขึ้นไปยาวๆเลยครับ เช่นขั้นบันไดหกขั้นผมก็ใช้เลขระยะ ห้าสิบคูณหกเนาะเป็น สามร้อย หลังจากนั้นเราลากเส้นตรงแล้ว และที่เหลือขากลับเรารู้ว่าทำขั้นบันไดหกขั้น ตัวนี้ผมก็จะวนลูปกลับมาแล้วหกครั้ง แล้วก็ลากขั้นบันไดหกขั้น เพราะฉะนั้นนะครับอย่างข้อนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนัก แต่ว่าจะฝึกความคิดนะครับว่าเราจะแตกปัญหาเนี่ยให้กลายเป็นปัญหาที่มันมีความซ้ำซ้อนกัน และเอาลูปมาช่วยได้หรือเปล่า ครับนอกจากนี้นะครับนอกจากทุกคนเนี่ยวาดรูปบันไดได้เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถสร้างรูปแปลกๆรูปอื่นอีกก็ได้นะครับอย่างตัวอย่างนี้ที่ผมทำให้ดูคือรูปดาว แล้วการวาดรูปดาวมันสร้างยังไงครับเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นตรงกันว่าการวาดรูปดาวเนี่ยมันไม่ได้ยากมากมันก็ลากเส้นใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวเลยเราก็ทำทั้งหมด ห้า ครั้ง แต่มันจะยากตรงคำนวณมุมนิดนึงครับข้อนี้นะครับผมก็ทิ้งไว้ให้คิดเล่นๆครับว่าแล้วมุมมันควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าใครอยากดูเฉลยก็อยู่ในหน้านี้ เราสามารถขยาย n เป็นเลขเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเป็นเลขคี่นะครับเพราะดาวหกแฉกมันไม่มีเนาะคือดาวหกแฉกมันเป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันต่อกันมันไม่ใช่เป็นดาวที่มาตัดกันตรงกลางเพราะฉะนั้นโค้ดอันนี้นะครับสามารถสร้างดาวขนาด n แฉกที่เป็นเลขคี่ได้ทั้งหมดนะครับก็เอาไว้วาดรูปเล่นเพื่อเป็น motivation ให้คนที่อยากจะวาดรูปสวยๆนะครับเช่นอยากจะวาดรูปงานปีใหม่มีพลุก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าสามารถเอาสิ่งพวกนี้ไปใช้ประกอบกันได้ สำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนก็ได้รู้จักการใช้คำสั่ง library เต่านะครับโดยใช้ในการวาดรูปนะครับผ่านการเขียนโปรแกรมภาษา Python ทำไมเราต้องมาเรียนการวาดรูปนะครับด้วยภาษา Python เพราะว่าการวาดรูปเนี่ยอย่างที่หนึ่งคือมันเพิ่มจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วมันก็มีความสนุกประกอบด้วยทำนองเดียวกันตอนที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะค่อนข้างยากและซับซ้อนถ้าเราเห็นว่ากระบวนการวาดรูปแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จะช่วยให้เราจัดเรียงความคิดได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาที่เรียนในบทนี้นะครับเราได้เรียนว่า library เต่าเนี่ยใช้งานยังไง รู้จักคำสั่งพื้นฐานในหลาย ๆ อัน รู้จักการเอา for loop และก็คำสั่ง range มาใช้ช่วยในการวาดรูปนะครับโดยเฉพาะรูปทรงเรขาคณิต คิดว่านะครับเนื้อหาในบทนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับช่วยให้ทุกคนจัดเรียงความคิดได้ และอย่าลืมนะครับว่าตอนเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ยากมาก ค่อยๆเรียบเรียงความคิด อย่าสลับความคิดและคิดแบบไหนให้เขียนแบบนั้น อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเยอะ เช่นถ้าเราวาดรูปบันไดเราวาดขึ้นแล้วเลี้ยวไปทางขวา ตอนเขียนโปรแกรมให้วาดแบบนั้นครับอย่าไปพลิกรูปแบบอื่น อย่าไปเดินไปทางขวาก่อนแล้วค่อยวาดกลับมา ให้เขียนโปรแกรมอย่างที่คิดนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วพบกันในบทถัดไปครับ